ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาต้มปลาทู ต้มยำปลาทู แต่ย่าไม่ได้มีมะนาว ย่าใส่ส้มมะขามน่ะ ปลาทูสี่ตัว ปลาทูนึ่ง ย่าก็เลย อันนี้ผักชี ย่าใส่แช่แข็งไว้รากมัน ย่าก็เลยจะใส่ไปเลย อืม ใส่ไปเลยเนี่ย แช่แข็งไว้ไง เพราะว่าไม่ได้ อันนี้ผักชีใหญ่ หรือขึ้นช่ายย่าเก็บมาจากหน้าบ้านเนี่ย แล้วก็เอาใบมะกรูดมาใส่ใบหนึ่ง หอมแดงไม่มีวันนี้ก็เลยไม่ใส่ เนี่ย แล้วก็ผักชีใบเลื่อย เนี่ยผักชีใบเลื่อยย่าไปเก็บหน้าบ้านมาหน่อยหนึ่งเพราะต้มสี่ตัวเอง เด็ดๆใส่อ่ะ อืม ใส่ และอันนี้ย่าเดี๋ยวย่าจะหั่น จะหั่นไว้ นี้เป็นผักเอ่ขึ้นช่าย ย่าเด็ดมาจากหน้าบ้านหมดเลยผักอ่ะ อืม เอาไว้ก่อน แล้วทีนี้ก็จะใส่เกลือย่าก็จะใส่เกลือแล้ว อืม เพราะว่ามีปลาสี่ตัวเองปลาทูต้มยำก็อร่อยอยู่ ใส่ชูรสหน่อย ใส่ชูรสไปเลย เนี่ยชูรส ย่าก็จะใส่ชูรสหน่อย แค่นี้ อืม เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ แค่นี้คงพอแล้วเกลือ อืม เดาเอา แล้วทีนี้ก็นี่พริกป่น วันนี้ย่าไม่ใส่พริกขี้หนู ย่าใส่พริกป่น ที่ย่าคั่วไว้น่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ใส่พริกป่น นี้ แล้วก็เดี๋ยวใส่ตะไคร้ก่อน ตะไคร้ใบมะกรูดก็แช่ตู้เย็น ตะไคร้กับข่าก็แช่ตู้เย็นไว้ ย่าขี้เกียจออกไปขุดที่ที่นั่น อันนี้นั่นแช่ตู้เย็นไว้ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาตะไคร้ก่อน ตะไคร้ก็หั่นใส่ไว้นี่แหละ อืม ตะไคร้เนี่ย ใส่ไปเลยหน่อยนึง อืม หอมเหมือนกัน อืม ทีนี้ก็จะรอน้ำเดือด หอมแดงไม่มีไง อันนี้ก็รอน้ำเดือด แล้วเราค่อยปรุง ปรุงรส หอมแดงหมดไง อืม ทีนี้ย่าก็จะรอใส่ปลาทู เดี๋ยวรอให้เดือดหอมก่อนแล้วเราก็ชิมแล้วก็ใส่ปลาทู ก็เดือดแล้ว ให้เดือดก็ใส่ปลาทูก็เสร็จแล้ว ชิมรสก่อน เดือดแล้ว กระทะไฟฟ้าแป๊บเดียวเอง อืม เพราะว่ามะขามพอมะขาม ไม่รู้มะขามอันนี้จะเปรี้ยวเปล่า มะนาวไม่มีไง ก็เลยต้องใช้มะขามแทนเอา เดี๋ยวก็หอมและหอมมากเลยอ่ะ อืม ต้มยำปลาทู ใส่ปลาทูไปเลยดีกว่า อืม ปลาทูสี่ตัว ใส่ไปเลย ปลาทูนึ่งนะ ไม่ใช่ปลาทูสดหรอก ซื้อไว้ตั้งวานเนี่ย แต่ย่าเพิ่งทำ อืม ตัวไม่ค่อยโต สองตัวยี่สิบห้า ตัวละสิบกว่าบาท อืม ทีนี้ก็รอ ใส่พริกป่นหน่อยดีกว่า ใส่ไปเลย ใส่สักช้อนหนึ่งพริกป่น พอก่อน เดี๋ยวเผ็ดจะกินไม่ได้อีก ง่ายดี เพราะเรามีปลาทูนึ่งเราก็ทำได้แล้ว ง่าย เดี๋ยวชิมรส ชิมน้ำก่อน มะขามเปรี้ยวยัง เพราะใช้มะขามเปียก คล้ายๆต้มแซ่บอะเนาะ แต่ว่า มันเป็นต้มยำ ก็ใส่เครื่องเหมือนต้มแซ่บแหละ แต่ใส่พริกป่น อืม พอดีเลยนะเนี่ย ชิมอีกรอบ อืม อร่อยแล้ว อืม เดี๋ยวต้องเอามะขามออกแล้ว เดี๋ยวเปรี้ยว เคี่ยวปลาไปอีกหน่อย เดี๋ยวเปรี้ยวอ่ะ อืม อร่อยแล้ว ปรุงรสพอดีเลยนะ ถ้าปรุงหม้อเล็กๆเงี้ย สี่ตัวปลาทู อืม ก็โอเคอยู่ มันเคี่ยวนั่นปลาทูให้ ให้เละหน่อย อืม ให้ ให้เนื้อ ลุย แล้วย่าก็จะ กินข้าว นี่ย่าก็เดือดมาสักพัก ใส่พริกป่นไปแล้วพอแล้วแค่นี้ อืม ใส่พริกป่นไปแล้ว ย่าก็จะพอแค่นี้ แต่อย่าให้ปลาเละอีกหน่อย ก็จะใส่ผักชี ตอนสุก อืม ตักใส่จานแล้ว พอ โรยโรย ขึ้นช่ายแล้ว อืม โรยขึ้นช่ายหอมหอม เอาสักสองตัว อืม ตัวกำลังสวยอะ เคี่ยวมากเดี๋ยวเขาจะเละไป อืม เดี๋ยวเละแล้วก็จะไม่สวยไง อืม ตักอร่อยเลยอ่ะ อร่อยเยอะ อืม หอม ใส่จานให้หมดไปเลย กินพร้อมกัน แต่คงไม่มีใครเขากินกับย่าหรอก เพราะว่าเขาไม่ชอบปลาทูกัน อืม เขาไม่ชอบปลาทูกัน ย่าก็ตักหมดเลยสี่ตัว อืม เบาแกะเอ้ยเบาปิดอ่ะ ปิดสวิตช์ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม นี่ย่าก็ โรยต้นหอมผักชีเอ้ยโรยขึ้นช่ายแล้ว ทีนี้ ก็เสร็จแล้วค่ะ อันเนี้ย ต้มปลาทู ต้มสี่ตัว ต้มแซ่บอ่ะ ต้มยำ ต้มแซ่บนี่แหละ อืม เพราะว่าย่าใส่ ใส่เหมือนกัน แล้วก็ใส่พริกป่น อร่อยมากค่ะ อืม ย่าก็ จะกิน จะกินข้าว แต่คงไม่กินโชว์ให้ดูหรอก ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ตักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาน้ำใส่อีกหน่อยดีกว่า มันจะกินข้าวแล้ว ปลาทูสี่ตัว อยากกินคนเดียวนี่แหละ แม่ ถ้าหลานเขากินก็จะต้องแกะให้เขาอะ อืม แค่เนี้ย วันนี้ย่า ก็ปลาทูต้มยำ ปลาทูต้มยำของย่าเนี่ย ได้มื้อหนึ่ง คงไม่ได้พวกนี้อะ ได้มื้อหนึ่ง วันนี้ วันนี้ก็มาทำต้มยำปลาทูนึ่ง อืม วันนี้ เก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวจะนั่งกินตรงเนี้ย แต่ไม่กินโชว์ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัด กลัวกินไม่เรียบร้อย เพราะมันมีก้างมีอะไรยากก็จะกินลำบาก ย่าก็เลยว่า จะพอคลิปแค่เนี้ย อืม วันนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ ย่าได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ ให้ชม แก้เหงาย่าด้วย ย่าทำคลิปย่าแก้เหงาย่า อืม วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ